การแต่งงานครั้งใหม่แอฟทักษอร บททดสอบชีวิตครั้งใหญ่ของผู้หญิงที่ชื่อแอฟทักษอรในวันนั้น ได้ทำให้กลายเป็นตัวตนของเธอในวันนี้ ความรักครั้งใหม่ การแต่งงานครั้งสุดท้ายและการมีความสุขของเธอ ในวันนี้คืออะไร แพรวทอล์กมานั่งคุยกับเธอทุกเรื่อง ทีนี้แอฟทักษอรไม่อยากเล่นดราม่าชีวิตครอบครัวที่มีปัญหา คนส่วนใหญ่ให้บทแบบนี้เยอะ อาจจะเพราะไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เราผ่านมาหมดแล้ว แต่เราไม่อยากกลับไปจมแบบนั้นอีก มีคนมาจีบไหม อายจริงที่ต้องมาตอบแบบว่าไม่มีจริงๆ ส่วนตัวลึกๆ ถ้าความรู้สึกเรา ถ้ามีคนเข้ามา นี่คือเราพร้อมเปิดใจหรือยัง จริงๆไม่เคยปิดค่ะ แต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้สนใจ แอฟว่าคนเป็นแม่โดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มันไม่มีเวลาคิดจริงๆนะคะ คือจริงๆอาจจะมีคนเข้ามา แต่คุณแอฟไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาเข้ามาจีบ คิดว่าไม่นะ มันดูสงสารไหม ไม่เอานะ ไม่ต้องสงสารนะ พูดเล่นไม่ต้องสงสารเลยค่ะ คือคิดว่าไม่ค่ะ อืม คิดว่าความมั่นใจเพราะทุกวันนี้แอฟไม่ค่อยได้แบบ มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ แต่แอฟว่าจริงๆมันอาจจะไม่ง่ายนัก โดยเฉพาะสังคมไทย การที่จะเริ่มต้นใหม่ เรามีตัวตนที่มาพร้อมเรื่องราวที่คน มันไม่ได้มาแบบเงียบๆ แล้วก็มีบุตรสาวอีกคนด้วย แต่จริงๆปีใหม่เปิดรับมากเลยค่ะ ผลักดันตลอด เชียร์มาก เชียร์มั่วไปหมดเลย เชียร์มากคือเขาอยากเห็นแม่ยิ้ม ก็เลยถามเขานะคะ ปีแม่จะมีน้องได้อย่างไร วันๆแม่อยู่กับหนูทุกวัน แม่ไม่เคยอยู่กับใครเลย ไม่เจอไม่มี เอางี้ดีกว่า คือมันไม่มีเลยค่ะ ที่จะมีความเป็นไปได้ เขาก็แบบเดี๋ยวหนูหาให้เอง เขาเป็นแบบนี้ การแต่งงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง ใช่แน่นอนค่ะ หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ คือแอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิต มันเหมือนมีมากกว่าที่เราคิด เมื่อก่อนเราคิดว่าแค่โสดกับไม่โสด ไม่โสดก็ต้องแต่งงาน คือมันตอบยาก มาแล้วแต่เราณวัยตอนนั้น หรือแล้วแต่คู่ด้วย ก็เป็นเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้ หรือตอนนั้นเราไปเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงาน เราก็แต่งได้ แอฟว่ามันแล้วแต่ชีวิตคู่ของเราอะหลังจากสาวแอฟทักษอรได้พูดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ทำนองว่าปิดประตูเรื่องความรักแล้ว เจอแอฟมองเรื่องความรักในอนาคตไว้อย่างไร ไม่มีภาพเลยค่ะ ถ้ามาถึงเราแล้วรู้สึกยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ ถ้ามีใครมันเกิดขึ้นเอง ถามว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม ไม่นะ สำหรับแอฟยังรู้สึกว่า ถ้ามันมีมันก็เป็นกำลังใจที่ดีในการใช้ชีวิต และการทำงานอยู่ดี แอฟรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องการ แต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนเท่านั้น ต้องผ่านด่านบุตรสาวไหม บุตรสาวน่าจะง่ายกว่าแม่ บุตรสาวนี่เชียร์ให้สุดใจเลยค่ะ เขาอยากให้แม่มีแฟน แล้วเขาเข้าใจเรื่องมีแฟนไหม ตามภาษาเขาค่ะ เขาก็บอกว่าอยาก แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจขนาดไหน และเราก็ไม่ได้เคยคุยกันจริงจัง ถ้าถามเล่นๆ เขาก็บอกว่าอยากให้แม่แฮปปี้ ยิ้มมีความสุข ก็ชอบแซวเวลาเห็นโฆษณาละ คนที่เข้ามายากขึ้นไหม ก็ไม่ง่ายตลอดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุด ในบทบาททางเรื่องงานและบทบาทความเป็นแม่ แอฟทุ่มเทสองบทบาทนี้อย่างดีที่สุด นอกนั้นก็ตามสถานการณ์ค่ะ อย่างไรก็ฝากติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แอฟทักษอรนะคะ